เฮ้ย เหยียบส้นหมาครับ สวัสดีครับ มาพบกับช่องเบวปืนลมเฮือครับ มื้อนี้สิพาไปกองแกบครับ กำลังเดินทางครับ เบิ่งครับ บรรยากาศเนี่ยครับ ทางออกจากบ้านครับ เบิ่งไปเรื่อยเลยครับ คลิปนี้เฮ็ดเป็นสองคลิปครับ คลิปตอนนี้ก็ต่างหากครับ คลิปนี้สิไปตอนกองครับ ไปกองเขาครับมื้อนี้ ย่อยละ นี่เอาก็สิไป นี่แหละครับ โรงเรียนของผมตะกี้ครับ ดูบรรยากาศขอบทางครับ ตอนนี้กำลังออกจากบ้านครับ โอ้ ไงครับ สิบล้อครับ โอ้ วายบัว ตอนนี้ก็มาฮอดดงเต่าแล้วครับ เป้าหมายของเฮาวันนี้สิไปวังเหล่าครับ
ใช่
มาแล้วครับ ตอนนี้ก็ เบิ่งครับบรรยากาศหนทางครับ เบิ่งไปเลยครับ นี่แหละครับ ทางไปครับ นี่แหละครับ หนทางครับ พวกผมจะไปที่วังเหล่ากันนะครับ หมายไหมครับ ไม่ เบิ่งครับ มันสิได้วะ ผมไปนี่บ่เคยพลาดครับ ยังไม่ได้ต้องตัวหนึ่งครับ
ได้ยัง ได้ยังครับ
เดี๋ยวคลิปนี้สิได้บ่ครับ
เดี๋ยวมื้อหน้าสิพาไป
ตอนนี้เราก็มาเรื่อยๆ ครับ
มองไหนมองนี่บ่ เห็นบ่
ไปอีก มาเลยครับ โอ้ย หมาดง
ไปจอดไสนี่
โอ้ นี่นะครับ มันอยู่ในป่าครับ หมาตัวนี้ เฮ้ย นี่ หมอบ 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 หมอบเร็ว หมาลงครับ หมาใครไม่รู้ครับ ลงในป่า มันคงสิหิวข้าวครับ
กองไว้ได้บ่นี่ กองไว้บ่ กองไว้บ่
มึงเป็นแม่มดแปลงมาเป็นหมาใช่ไหม
นั่นครับ
เอาแค่ออกมา
เออ
เอาไว้เพื่อนเอามากิน
มึงกินข้าวไหม เดี๋ยวข้าวเปียกให้มึงกิน
นี่ครับ ซุมผมมากองแกบครับ เดี๋ยวพาเอ็ดน้องแก้วมาลง เบิ่งครับ คลิปนี้เบิ่งไปยาวๆ เลยครับ ตอนนี้นี่นะครับ ท่านจะกงขึ้นมา มาลงมาครับ
เดี๋ยวว่าไก่จะได้ยิงเครื่อง
หมาพรานครับ หมาพราน นี่ครับ มากับทีมงานครับ มาลงครับ ว้าย ไม่ได้กินข้าวเลย
โอ้โห ขวดเป็นเลย จับไล่มานี่นะบิว เปิดไม่เบี้ยเลย มีตังไป
ลงไปเรื่อยครับ ครับ คลิปนี้ก็ถ้าเบิ่งคลิปที่สองครับ เบ็ดผมมันใกล้จะเบิดแล้วครับ เดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนยิงนะครับ เนี่ยครับ ตอนมากอง สวยกองหลายแล้วบ่
บ่ค่อยหลายปานใด
สามสี่กอง ไม่เห็นว่าจะมี
นี่หูแม่มัน คักกว่านะ มั่นใจครับ บ่ต้องนั่งดี ยิงไปได้ยิง